โอเคนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทบทวนในเรื่องของคำสันธานนะ เป็นชนิดของคำชนิดที่หกแล้วนะคะ จะจบแล้วในเรื่องของชนิดของคำซึ่งเราเรียนมาทั้งหมดหกชนิดแล้วนะคะ แล้วก็ชนิดหน้าก็อีกหนึ่งชนิดก็จะจบในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องชนิดของคำของคำสันธานก่อนที่ครูสอนอาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับ kruyuyah เหมือนเดิมนะคะกติกาเรายังเหมือนเดิมนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในการเรียนของเรานั่นคือปิดไมค์ทุกครั้งอ่ะมาดูความพร้อมก่อนว่าพร้อมหรือยังถ้าไม่พร้อมก็จะไม่สอนนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมกันหน่อยวันนี้ครูมีเกมมาให้เล่นอีกแล้วซึ่งเกมของครูก็คือ
ไม่เกี่ยวกันไปมันเอ๋เหรอ มันก็จะสีเงี้ย
ให้บอก
แต่มีเอาไปให้นานใช่ไหมหรือมันจะ
ตามที่ตาเห็นว่าเป็นสีอะไรอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเรื่องสีกันนะคะ
นะ
ให้นักเรียนพูดตามสีที่นักเรียนเห็น ไม่ใช่ตามคำที่นักเรียนเห็น เข้าใจนะ ตอนนี้เราเราจะแยกสมองแล้ว ให้บอกสีที่เห็นไม่ใช่ให้บอกคำที่เห็น เหมือนคำตรงเนี้ยที่ครูวงกลมอยู่เนี้ยคำมันคือสีดำแต่เวลานักเรียนตอบครูนักเรียนต้องตอบว่าแดงหรือไม่บอกว่าเหลืองอย่างเดียวก็ได้นะคะนี่คำตอบก็คือเหลือง โอเคพร้อมหรือยังโอเค โอ้โห เยี่ยมมาก ถูกต้องค่ะ มันคือแดงนะคะเอาคนต่อไปค่ะเปิดไมค์ค่ะอ่ะลูกเตรียมมานะหนึ่งสองสามโอเค เก่งมาก อ่ะมาคำถามที่หนึ่งช่วยกันสรุปไปนะตอบใหม่นะครูถามว่าคำสันธานมีทั้งหมดกี่ชนิด ได้แก่อะไรบ้าง เอาเดี๋ยวให้บอกหนึ่งอ่าคอยทางการสองคำสันธาน
กันนะกันนะ
ขัดแย้งกันสามคำสันธานที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสี่คำสันธานที่สละสลวยห้าอ่าเป็นเหตุเป็นผลโอเคค่ะต่อไปหน้าที่ของคำสันธานมีกี่หน้าที่หน้าที่ของคำสันธานมีอ่ามีสามหน้าที่หนึ่งเชื่อมอะไรกับคำกับคำสองประโยคกับประโยคสามอ่าเชื่อมข้อความกับข้อความเก่งมาก